วันนี้เราทำแบบนี้ค่ะนะคะ แต่ว่าจะใส่ในข้างบนตัวเค้กนะ แต่ว่าเค้กตรงนี้เราก็จะจำลองให้เหมือนเป็นจานนะคะ โอเคไหม จะมีจานใช่ไหมคะ มีจานแล้วก็มีมะม่วง มีข้าวเหนียวด้วย แต่ไม่ใช่ข้าวเหนียวจริงนะ ไม่ใช่มะม่วงจริงด้วยนะคะ เป็นตัวเค้กนะคะ เป็นตัวเค้กนะ ก่อนอื่นเริ่มแรกเลยเราจะทำจานก่อน จานที่จะใส่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อุปกรณ์เราจะมีเครื่องปั่นตรงนี้ ใครใช้เป็นเครื่องปั่นผลไม้ที่มันเป็นโถตรงนั้นก็สามารถปั่นได้นะ ปั่นได้เหมือนกันนะคะ เค้กที่เราอบมาตรงนี้นะ อันนี้ของก้อยมันเป็นชิฟฟ่อนนะคะ เราฉีกค่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ใครจะอบเป็น sponge cake อบเป็นบราวนี่ก็ยังได้นะคะ บราวนี่ยิ่งอร่อยนะ คือบราวนี่นี่จบเลยนะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเนื้อมันนะคะ มีความนุ่มนิ่มชุ่มฉ่ำหนึบอยู่ในนั้นแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นตัวเค้กเนี่ยชิฟฟ่อนไม่ว่า sponge cake ชิฟฟ่อนเค้กเนาะ เราต้องมีเติม เนยหรือว่าครีมหรือว่าตัวเนื้อครีมปาดเค้กเนี่ยเข้าไป เราจะปั่นเลยนะคะ จะเสียงดังนิดนึงนะ เดี๋ยวก้อยเนี่ยจะเอาเนื้อเค้กนะคะ มาใส่ตรงนี้ และก็เราจะผสมกับครีมค่ะ ซึ่งครีมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงก่อนนะ ครีมที่อยู่ในนี้นะคะ มันคือ Buttercream นะคะ Buttercream เนี่ยที่เราเนี่ยทำไว้แล้วเราก็ freeze ไว้นานมาก ประมาณสัก เดือนสองเดือนได้เลยนะ ใครที่จะทำตัว ครีมครีมปาดเค้กนะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็น Buttercream นะ ที่ก้อย freeze ไว้นะคะ ใส่ในใส่ในถุงซิปล็อก แล้วก็ใส่ในตู้ช่อง freeze ไว้ แล้วก็เอาออกมาใช้ แต่ใครที่ไม่มี Buttercream ก็ให้ ใส่เนย ใส่เนยลงไปเลย เป็นเนยออกนิ่มๆหน่อยแบบนี้ค่ะ นี่เตรียมมา เตรียมมาให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ใครที่ไม่มี Buttercream ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยนะคะ นี่อันนี้คือเนยนะ เนยจะนิ่มๆนะคะ อุณหภูมิห้องก็คือเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานะคะ โอเคไหม แต่นี้เดี๋ยวจะใส่จะใส่ตัว Buttercream นะคะ เดี๋ยวเวลาที่อันนี้จะจะไม่ได้มีสูตรตายตัวนะ ว่าส่วนผสมอะไรเท่าไหร่นะคะ ให้เราเนี่ยดูตามนี้นะ ดูตามที่ก้อยกำลังทำอยู่นะคะ เราจะใส่นี้เข้าไป อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นี่คือเนื้อเค้กนะ เนื้อเค้กนะ ดอกจันนะคะ ใครที่มีเป็นบราวนี่หรือว่าบัตเตอร์เค้กนะ ก็ใช้อันนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่พวกเนยหรือว่าพวกครีมเข้าไปนะ พวกถ้าเกิดว่าเป็นบัตเตอร์เค้กหรือบราวนี่เนี่ยมันมีส่วนผสมของเนยอยู่แล้วนะคะ เวลาที่ปั้นเนี่ยเนาะ ใครที่อยู่ในคอร์สเค้กป๊อปเราจะรู้กันดีนะ ปั้นมันก็จะเป็นรูปทรงตามที่เราต้องการเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากนี้มันเป็นตัวชิฟฟ่อนนะคะ sponge cake มันไม่มีเนยนะ เพราะฉะนั้นไม่มีเนยก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เท่าไหร่แล้วคะ พวกเราดูนะ ดูดูดูก้อยใส่นะคะ ตะกี้ตักออกมาประมาณสัก นิดนึงนะคะ ประมาณนี้เราก็ขยำค่ะ ขยำตัวเนยกับเนื้อเค้กเนี่ยเข้ากันแบบนี้ กี้ไรโอเค เดี๋ยวพอเราทำได้แบบนี้แล้วนะคะ อ่ะ อ่ะ แล้วก็อุปกรณ์เราจะมีดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้เนี่ย มันคือเป็นพิมพ์ทาร์ตนะ เป็นพิมพ์ที่มันถอดก้นได้แบบนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นพิมพ์ พิมพ์เค้กก็ได้นะ ที่มันถอดก้นได้นะคะ ก้อยเนี่ยก็จะเอาตัวเค้กเนี่ยลงไปแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้นะ เอาเทคนิคนะคะ ไปใช้นะ ไปปรับประยุกต์ใช้นะคะ เราก็จะนี่ทำแบบนี้นะ อ่ะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็ ทำแบบนี้นะ เดี๋ยวก็จะดูว่ามันจะเยอะไปไหมก็ แล้วเราก็ทำเทคนิคนี้นะคะ กดลงไป สิ โอเค ก้อยว่าพอดีละ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเวลาหน่อยนะ ตบตบตบแบบนี้ เกลี่ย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 แบบนี้ให้มันเรียบนะ ปึ๊บ แช่เย็นค่ะ เพื่อความรวดเร็วอันนี้จะขอแช่ในช่องฟรีซเลยนะคะ อ่ะ ทุกคนเห็นกันชัดเนาะ ได้แบบนี้นะคะ แช่ในช่องฟรีซนะคะ เดี๋ยวก็จะแช่ในช่องฟรีซเลยนะ คือที่จริง สิบ นาทีก็เซตตัวแล้วนะคะ ถอดออกมาได้เลย คือตอนนี้ก็ถอดออกได้แหละ แต่ว่ามันยังนิ่มอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่จะทำเนี่ย มันคือตัวมะม่วงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก้อยขอทำมะม่วงประมาณสักลูกที่มันเล็กๆนิดนึงนะคะ ก้อยใส่อันนี้ไปประมาณสัก ไม่ได้ชั่งนะ กะเอานะคะ แล้วก็อ่ะใส่ครีมลงไป ใส่เนยนะ ใครที่ไม่มีครีมนะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ขยำค่ะ ให้เนื้อมันเข้ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอใส่เนยใส่ครีมอีกนิดหนึ่งนะคะ คือที่จริงไม่ต้องชั่ง ถ้าไม่ต้องชั่งเราสังเกตยังไงเหรอคะ สังเกตก็คือว่าเราเนี่ย พอขยำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามันปั้นไม่ได้เป็นกลมๆแบบเนี้ย เป็นก้อนๆนะคะ มันไม่จับตัวไม่เซ็ต แบบนี้นะคะ แล้วก็แค่ใส่ครีมเข้ามาอีกแค่นั้นเอง เห็นไหม มันจะเริ่มปั้นได้แบบนี้แล้วนะคะ อ่ะ ใครที่มีเนื้อบราวนี่นะ จะทำได้ง่ายกว่านี้นะคะ บอกไว้ก่อน <laughs> เนื้อบราวนี่นะ โอเค โอเค อ่ะ ปั้นมะม่วงนะคะ วิธีการปั้นมะม่วงคืออย่างนี้ ซื้อมะม่วงมาหนึ่งลูก แล้วก็ดูว่า เฮ้ย มันโค้ง มันเว้าตรงไหน มันแหลมยังไง ตรง มันอยู่แบบไหน อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ก้อยก็ปั้นแล้วนะ ก้อยปั้นมาหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ก้อยก็เลย ก้อยก็เลยค่อนข้างที่จะแม่นละว่า อ๋อ มันปั้นแบบนี้ ทุกคนเห็นเนาะ โอเค ได้มะม่วงเสร็จแล้วนะคะ แช่เย็นค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวดูก่อน มา ฟองดองนะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการปั้นเป็นมะม่วงแบบนี้ โอเคไหมคะ มะม่วงเนี่ยมันจะมีแบบเฉือนออกไปแล้ว แล้วก็ทำออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นที่เราจะปาดปาดออกไป ซึ่งวันนี้ทำเป็นฟองดองนะคะ มันเป็นเค้กอะเนาะ เราไม่อยากจะเอามะม่วงสดๆนะคะ วางตกแต่งลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้มันก็อยู่ได้นานใช่ไหม ซึ่งมะม่วงเนี่ยคือ สองถึงสาม ชั่วโมงมันก็จะดำแล้วก็แห้งแบบนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ คือเค้กทั้งหมดมันต้องเป็นเค้กอะ เค้กมะม่วงนะคะ ตัวมะม่วงต้องเป็นเค้ก จานต้องเป็นเค้กนะคะ ข้าวเหนียวก็ต้องเป็นเค้กนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลย นี่คือฟองดองนะคะ แนะนำก็คือว่าเราซื้อฟองดองของลินนะคะ ที่เขาออกใหม่นั่นแหละเนาะ ที่มันเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ ซื้อสีขาวมาแล้วก็ผสมสีนะคะ ผสมสีเป็นสีส้มแบบนี้ที่มันเป็นเหมือนมะม่วงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอผสมมาเสร็จแล้วนะคะ วิธีผสมนะ แล้วก็ ใส่สีนะ อันนี้คือเป็นสีเจลนะคะ ใส่สีแล้วก็ยืดๆแบบนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะคลึงค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนแรกจะทำให้มันเป็น จะไม่ต้องกลมมากนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่มันเฉือนออกมานะคะ เราก็วางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆรีดแบบนี้นะคะ ปึ๊บ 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 แบบนี้ แค่นี้พอค่ะ เห็นไหม เห็นไหม เป็นชิ้นมะม่วงที่เหมือนเป็นชิ้นมะม่วงที่เราเฉือนออกมานะคะ โอเคไหมทุกคน เราจะทำแบบนี้ค่ะ เราก็จะตัดนะคะ เหมือนที่เราตัดมะม่วงนั่นแหละ เรายืนนิดนึงนะคะ ก็ตัดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ คือก้อนเหมือนสบู่เลย แต่ว่ามันคือมะม่วงค่ะ เนี่ยเป็นชิ้นมะม่วงแล้วนะคะ แค่นี้เอง แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้พอแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะทำเป็นตัวลูกมะม่วงตรงนี้นะคะ ซึ่งเรามีฟองดองเนี่ยเราคลึง เราคลึงแบบนี้นะคะ คลึงแบบนี้ คลึงค่ะ คลึงออกไปวิธีการนวดคลึงนะคะ วางตรงกลางออกไปข้างบน ตรงกลางลงมาข้างล่าง แบบนี้แบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้มันอาจจะใหญ่ไปหรือเปล่า ตัดออกหน่อย ปึ๊บ แนะนำให้ซื้อสีขาวนะ แล้วก็มาผสมสีเองนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้แล้ว เอามะม่วงออกมาค่ะ นี่ค่ะ นี่คือมะม่วงของเราค่ะ นี่ค่ะ ที่เราปั้นตัวมะม่วงใช่ไหม ที่ไปแช่เย็นไว้ตะกี้นะคะ เราก็แค่รีดฟองดองแบบนี้ แล้วก็คลุมน้องลงไปค่ะ คลุมลงไปแบบนี้ค่ะ คลุมลงไปแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ตัดออก ตัดออกก่อน อันไหนที่มันเกินใช่ไหม ตัดออกนะคะ อย่าลืมนะ ทำงานฟองดองไม่ใส่ถุงมือนะคะ ต้องใช้เป็นมือเปล่าเนาะ ล้างมือให้สะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็คลุมค่ะ คลุมลงมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะ จัดทรงนะคะ ให้มันเป็น ให้มันเป็นรูปมะม่วงเหมือนที่เราเนี่ย จัดทรงตัวเค้กตะกี้นะคะ อ่า ยังยังยัง เห็นไหม อันนี้พาทำแบบง่ายนะ แต่ถ้าเกิดว่า advance นะคะ ใครที่เคยเรียนแบบงานฟองดองกันขึ้นรูปเค้กแบบ realistic เขาจะมีสีฝุ่น สีพ่นอะไรเยอะมาก ซึ่งอันนี้เราทำกันแบบง่ายๆ เรามีอุปกรณ์ที่อยู่ในในบ้านนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้สีพ่น สีฝุ่น สีอะไรนะ โอเค เราได้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหม สิ่งที่จะทำเนี่ย เราจะเฉือนนะคะ เฉือนเหมือนปอก เหมือน เหมือนปอกเปลือกออกมาแบบนี้นะคะ เอาเลยนะ ก็เฉือนออกมาแค่นี้เดียวแบบนี้ค่ะ ค่อยๆเฉือนออกมาแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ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  แบบนี้ค่ะ เห็นไหม ว้าว นี่ค่ะ ได้เป็นแบบนี้แล้วก็จัดทรงนิดหนึ่งนะคะ ย้ำอีกทีงานฟองดองไม่ใส่ถุงมือนะคะ จัดทรงดีๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้อันนี้ค่ะ นี่ไม่ได้แบบไหนกดกดอันนี้นะคะ ก็เอามาจากอันนี้บอกบอกเคล็ดลับเลยนะ คือเอามาจากมะม่วงนั่นแหละ ตรงขั้วตรงนี้นะคะ เอามาจากมะม่วงนั่นแหละ แล้วก็ใบนะคะ ใบใครจะใช้เป็นใบส้มนะคะ ก็ได้ ใบอะไรก็ได้ ใบแบบนี้นะ ก็ก็ปักลงไป อ่ะ นี่นะคะ ใบมะม่วงจริงก็ยังได้เลยนะ ปึ๊บ giusto bello มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้าว มันน่ารักมาก นี่ค่ะ ต่อไปเรามาทำข้าวเหนียวนะคะ ใครรู้ไหมว่านี่คืออะไร Allora ho bisogno di questo qua, amore. No, c'è nuovo qua. คือที่จริงนะคะ เอาจริงนะ ถ้าเกิดว่าเรา เราไม่มีอันนี้แบบก้อยนะคะ อันนี้ search หาในอินเทอร์เน็ตนะ ข้าวพองนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ ซึ่งเราก็จะเอาตัวนี้แหละมาทำเป็นข้าวเหนียว แต่ถ้าเกิดใครที่ ขี้เกียจหานะคะ เราก็เอาตัวเนื้อเค้กเนี่ย ทำเป็นข้าวก็ยังได้เลย เช่นทำงี้ค่ะ นี่ ทำงี้ นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นข้าวได้เหมือนกันนะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ สำหรับใครที่ไม่มีข้าวพองเหมือนก้อยนะคะ เราเอาเนี้ยมันเป็นข้าว ก้อยว่าก็สวยน่ารักดีนะ แล้วก็ใส่ตัว อันนี้ค่ะ อะไรเอ่ย ใบเตย ใบเตยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอันนี้คือเนื้อเค้กนะ คือเนื้อเค้กนะคะ ข้าวเหนียวตรงนี้นะ ซึ่ง วันนี้ที่ก็จะพาทำนะ อีกหนึ่งไอเดียนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำก็ ทำได้เลยนะ แล้วทีนี้นะคะ อีกนิดนึง และนี่เราใส่เนยเข้าไปค่ะ ใส่เนยทำไมเหรอคะ ใส่เนยนะคะ หรือว่าอันนี้ที่ก้อยใส่ก็คือว่าเป็น เอ่อ อะไรนะ Buttercream นะคะ โอเคไหม ใส่เพราะว่าให้มันจับตัวกันเป็นรูปทรงต่างๆตามที่เราต้องการ ใช่ไหมคะ นี่ใส่เข้าไปค่ะ แต่นี่มันจะเอาออกยากหน่อยนะ แต่เราก็มีเทคนิคแหละ เราก็คว้านออกมานะคะ ก้อยใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ อัดเข้าไปค่ะ เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ มันจะออกยาก แต่เทคนิคที่เราจะเอาออกก็คือทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็คว้านออกมาเลย เพราะว่าแบบนี้มันออกค่อนข้างยาก นี่ ได้แบบนี้ ใช่ไหม นี่ค่ะ เห็นไหม แต่อันเนี้ยต้องเอาไปเซตตัวในตู้เย็นสักนิดนึง มันถึงจะอยู่ทรง อยู่ตัวเป็นข้าวเหนียวแบบนี้ แบบนี้ เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ และทีนี้ เราก็จะมาเอาค่ะ เอาจานของเราค่ะ เอาจานเรานะคะ ซึ่งก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ โอเคนะ อันนี้นะคะ เราออกมาแล้วใช่ไหม วางลงบนแก้วแบบนี้นะคะ ค่อยๆแกะแบบนี้ แกะแบบนี้ โอ้ย โอเค ค่อยๆแกะนะคะ ก็คือดันมันขึ้นมาแบบนี้นะ วืบ ออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหม เราได้จานหนึ่งจานแล้วค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการตกแต่งค่ะ เราจะมีตรงนี้ อ่ะ สูตรของครีมกะทินะคะ คือว่า อันเนี้ยใครจะใส่เป็นกะทิเพิ่มก็คือสามารถใส่ได้ แต่ว่าอยู่ในนี้มันมีส่วนผสมแค่สองอย่างนะคะ ก็คือมี white choc นะคะ แล้วก็เป็นวิปปิ้งครีม และก็ใครที่ทำละลายแค่ white choc อย่างเดียวก็ยังได้เลยนะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใส่เราดูอันนี้นะคะ ก็เอาให้ดูนะ ถ้าเราใส่วิปปิ้งครีมด้วย อันเนี้ยสามารถนำไปราดบนหน้าเค้กนะคะ ย้อยๆบนหน้าเค้กนะ ได้เลยนะ ก็คือว่า drip drip เค้กนะคะ ในนี้คือมีตัวช็อกโกแลตเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมเนี่ยสี่สิบกรัมนะคะ white choc หนึ่งร้อย แล้วก็วิปปิ้งสี่สิบกรัมนะคะ ใครที่จะใส่กะทิลงไปก็สามารถทำได้ แต่ว่าอย่าลืมนะ ใส่กะทินะคะ มันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้อยู่ได้นาน สามวัน สี่วัน อย่างพวกอย่างนี้นะคะ ปกติอบเค้กออกมาแล้วนะคะ จะอยู่ได้ ห้า วันนะ วิธีทำคือเอา white choc ลงไป หนึ่งร้อย กรัม เทวิปปิ้งครีมลงไป สี่สิบ กรัม นำเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ นะคะ เปิดไปประมาณสัก สามสิบ วินาที เอาออกมาคนมันก็จะละลายแบบนี้ละ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะคะ เราก็จะวางค่ะ มะม่วงนะคะ ลงไปเลยแบบนี้ค่ะ แบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตามชอบเลยนะคะ คือวางลงไปแบบนี้เลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วใช่ไหมคะ ใส่ถุงมือนะ เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ เอาออกมายากมาก อันนี้ โอเค ปึ๊บ อ่านี้ก็กำลังตัดใบเตยนะคะ อ่า แล้วก็จะวางลงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก้อยเนี่ยจะพามาทำใบเตยนะคะ ซึ่งเรามีสีเขียว คือสีมันไม่ได้เหมือนซะทีเดียวเนาะ กับสีของอันนี้นะคะ มันต้องมีการเติมแต่งซะหน่อย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ โอเคคุณลูกค้า อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คือที่จริงสีอ่ะ มันต้องเป็นสีเดียวกันกับใบเลย เป็นสีใบเตยตรงนี้ มันดู ดูแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยเรียวสักเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเอาข้าวค่ะ วางลงไปค่ะ วางลงไปค่ะ วันนี้พาทำแบบ พาทำสไตล์แบบว่า อ่ะ ข้าวค่ะวางลงไปค่ะ ก้อยว่าได้เลยอ่ะก้อยว่าก้อยว่าเป๊ะเลยค่ะ ที่สีดำวางลงไปค่ะ วางลงไปแบบนี้ อ่ะเสร็จแล้วนะคะตัวข้าวนะก็ให้มันกระจายลงมาหน่อยนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะพวกเราอย่าอย่าว่ากันนะ เอ่อทีนี้นะคะ สิ่งที่จะพาทำเนี่ยคือเราเนี่ยจะราดกะทิลงไปนะคะอันนี้ลงไปกันนะ ราดกะทิค่ะ ราดกะทิบนมะม่วงจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวมะม่วง ปรบมือให้หน่อยมะม่วงนะไม่ใช่ทุเรียนนะอย่าลืมนะคะ <laughs> มะม่วงนะไม่ใช่ทุเรียน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย